สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาอัปเดตมะนาวนะคะ ที่ออกดอกคราวนั้น ตอนนี้ติดลูกใหญ่แล้วห่อไว้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นลูกโผล่ด้วยห่อแล้วแต่โผล่ ห่อไว้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูห่อไว้ ห่อไว้เต็มต้นหมดเลย ห่อไว้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดู แต่ยังออกดอกใหม่ก็มีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีออกดอกแล้วก็มียังมีลูกเล็กที่ยังไม่ได้ห่อ เนี่ยค่ะ ยังห่อไม่หมดนะคะ มีรถวิ่งผ่านค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ห่อนะคะ ดอกเกินไปเด็ดทิ้งไปด้วยค่ะ กลัวน้องไม่โต เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ร่วงเอง ลูกเล็ก ดกจังเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ต้นเดียวก็พอกินเลยค่ะ เนี่ยรุ่นเล็กๆก็มีค่ะเพื่อนๆ มีหลายรุ่นต่อๆกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ มีกินตลอดปีเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อค่ะ ปลอดภัยด้วย ไม่ได้ฉีดยานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาดู มด นี่ มดแดงมากินเพี้ยค่ะ แล้วน้องมดแดงก็ทำรังด้วย นี่ รังเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ ใช้เหล็กค้ำเลยค่ะเพื่อนๆ กิ่งอ่อน ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ เนี่ย มีแต่ลูกเต็มไปหมดเลย ห่อไว้แล้วค่ะ ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ ห่อไว้ เกือบจะกองกับพื้นดินแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ห่อไว้เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆมันดกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวกองกับพื้นเลย ต้นสูงท่วมหัวกว่าๆค่ะเพื่อนๆแต่เขาแตกกิ่งก้านขยายออกมาเยอะ กว้าง เราต้องใช้ไม้ค้ำค่ะ